วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะครับ ที่นี่ครับปากเซจำปาสักแล้วผมมาเจอน้องคนนี้ครับ น้องนกเอี้ยงสบายดี
สบายดี สบายด
สวัสดี
ี
น้องนกเอี้ยงนะเมื่อวานเป็นพิธีกรคนเดียวเลยนะ ที่ดำเนินรายการ
โดย
สวยงามหลาย ๆ เลย
เออ ขอบใจหลาย ๆ ดีใจหลายที่ว่าได้เห็น
โดย โดยแล้วผมก็ได้ติดต่อนะฮะเพราะว่าน้องนกเอี้ยงเนี่ยเขาเจ้าอยู่ LDB Bank ธนาคารพัฒนาลาวครับซึ่งทำให้ผมได้เข้ามาที่ปากเซที่นี่นะ
โดย
เลยอยากให้น้องนกเอี้ยงเนี่ยพาชมงานได้บ่
ได้เลย ได้เลย
โดย
แม่นแล้ว มื้อวานนี้ก็ได้มีการเปิดงานเนาะ หรือว่าเปิดพิธีเป็นมื้อทำอิฐเนาะ
อืม
ซึ่ง
อืม
อยู่ที่ ที่นี่เนาะ เอิ้นว่าเป็นสถานที่สำคัญเนาะเป็น
อืม
เดินสนามแดง
สนามแดง
แม่นแล้ว สนามแดงของชาวนครปากเซ
อืม
และก็ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาก็บ่มี
โดย
บ่มีงานจักเทื่อ
อืม
ในเทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ว่าสำคัญหลายเนาะ เพราะว่าปี
อา
2024 จะเป็นปีท่องเที่ยวลาว บรรดาแขวงต่าง
โดย
ๆ ในทั่วประเทศก็สิได้มีการจัดงานสำคัญแบบนี้ขึ้น
อา
และอยู่ที่นครปากเซในปีนี้ก็ถือได้ว่าเอา
อือฮึ
นี่แหละ สัปดาห์นี้เนาะ ก็คือแม่นแล้วเนาะ
สัปดาห์นี้
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อที่สองของงานตลาดนัดเจ้า
มื้อที่สอง โดย ผมไปในแต่ละแขวงเนอะในการเปิดปีการท่องเที่ยว ผมมีความรู้สึกว่าที่ปากเซจัดงานได้ยิ่งใหญ่และน่ารัก เมื่อวานนี้มาแบบมีกองฟางพิธีการที่ดูแล้วยิ่งใหญ่แต่มันทำให้คนรุ่นหนุ่มสาวกับผู้ใหญ่มาได้เจอกัน
แม่น แม่นแล้ว
รู้สึกมันชิลมันรู้สึกแบบไม่เกรง
ถูกต้อง แม่นแล้ว ก็สิเป็นงานที่แบบว่าจัดขึ้นมาแบบวิถีชีวิตของคนปากเซ
อืม อืม
แล้วก็สิมีการรวบรวมเอา อ่า บรรดาวัยรุ่นปากเซแด่ แล้วก็สิมีหลาย ๆ รุ่นมารวมโตกันอยู่นี่และนอกจากนั้นก็มีบรรดาร้านค้าต่าง
มิน่า
ๆ เพิ่นก็สิได้แลกเปลี่ยนพบปะกัน 60 กว่าร้านค้า
โดย อ่า อย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะสัมผัสได้เลยนะ ว่าม่วนซื่นมากๆเลย
โดย
วันนี้เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลย
โดย
เพราะว่าผมเห็นของดีประจำแขวงเยอะแยะเลยแต่ไม่รู้เลยว่าคืออะไร
เจ้า
ก็เลยอยากให้น้องนกเอี้ยงเนี่ยพาชม
ได้ ได้เลย ยินดี แล้วก็สิพาท่านผู้ชมที่ว่าเป็นแฟนคลับของอ้ายเนาะอ้ายน้องเจ้าเที่ยวชมนำ
โดย โดย โดยปะลุย
สินค้า OTOP
อื
โดย
ม
สินค้า OTOP ที่รวบรวมเอาบรรดาเมืองต่าง
อือฮึ
ๆ
เมืองต่างๆ
ของแม่น ปากเซก็สิมีบรรดาสินค้าหัตถกรรมแด่
อืม อืม
โดย
โดย
สินค้าหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์โดย
อ่า โดย
สบายดี โดย ตัวนี้ก็สิเป็นสินค้าอยู่ที่เมืองมุลปะโมก อืม มื้อนี้นำมาวางแสดงนี่มันเป็นประเภทใด
อืม
ประเภทเครื่องหัตถกรรม
เครื่องหัตถกรรม
เครื่องหัตถกรรม
หัตถกรรมเป็นของ อันน่ะ ประชาชนที่ว่าเคยเฮ็ดมาแต่ แต่ก่อนแล้ว แต่จะบ่ได้ไปหาเฮ็ด แต่เขา เขาเจ้าจะ จะสืบ เฮ็ดสืบทอดกันมาเลย ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เส้นเฝอที่ว่ากำลังได้รับเป็นผลิตภัณฑ์ ODOP ของ ของเมือง
อืม
และก็
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ อันน่ะ ODOP แห่งชาติ
อือฮึ
ของ
โอ้จอแพงชาติหมายความว่าต้องผ่านมาตรฐานในการ
แม่น
ถูกต้อง
ตรวจ
ต้อง ต้องได้ผ่าน
สอบคุณภาพ
กวดสอบเจ้า
แม่น
นับตั้งแต่ขั้นตอนผลิตจน อ่า ขั้นตอนตั้งแต่วัตถุดิบเนาะ คัดเลือกวัตถุดิบ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
จนถึงการผลิตเลย
แม่นแล้ว
เจ้า เดี๋ยวขออนุญาตถามอ้ายหน่อยหนึงเนาะ
จ้ะ
อันอันนี้แม่นอีหยังอูแม่นบ่
แม่น
อู่คือ
อ๋อไอ อูคืออ่าจะเป็นคล้ายๆ แบบเปที่ว่าเพิ่นเลี้ยงเด็กน้อยคนสมัยแต่กี้แม่น
เด็กน้อยสมัยก่อนน่ะ จะได้ไกวๆ
ถือว่านุกเองก็บ่ได้เห็นดนละเชื่อแน่นอนว่าอ่าปัจจุบันนี้ก็ซอกซอกยากเนาะคือเพิ่นสิเอาเด็กน้อยสมัยก่อนนะสิมีผ้าขาวม้า
นะ โดยอา อือฮึ
แล้วก็
จะเลี้ยงจะเลี้ยงเด็กน้อย
อ๋อผมก็นึกว่าเป็นตะกร้าผ้าซื่อๆ
เออเลี้ยง บ่แม่นจะเป็นอู่ที่เลี้ยงเด็กน้อย
บ่ใช่บ่แม่น อา ใส่เชือกแล้วก็
แม่เพิ่นก็จะเป็นไป
อย่างงี้นี่เอง บ่ได้เห็นโดนแล้วเดะ
หาเบิ่งยากคือกัน
นะ
โดยขอบใจเด้อ
โดยขอบใจเด้อ โดย
ใจ
ทุกทุกที่เนี่ยเขาจะมีของดีประจำแขวงนะ เราเรียกว่า ODOP แล้วกัน ถ้าเกิดเมืองไทยเราเรียกว่า OTOP ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าที่ลาวเขาเรียก ODOP ฮะ เราจะเห็นว่าเรามาดูนะ ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ก็เพราะว่าแต่ละแขวงมีของดีต่างกันครับ ส่งเมืองฝรั่งเลย
แม่น เพิ่นมาอยู่ลาวเดะ
โดย
เฮ็ดส่งเพิ่น กับคนลาวเราก็ซื้อกันคือกัน เพิ่นก็ส่งเมืองเวียงจันทน์บ่
อ๋อ
อิหยังบ่นี่แหละ
อ๋อ
เพิ่นก็ซื้อนำเราเราเป็นคนผลิตให้
จริง ๆแล้วคนลาวก็อยู่ต่างประเทศหลาย เขาเจ้าก็ซื้อไปแล้วก็ส่งไปให้ที่
แม่นแม่น
เมืองฝรั่ง
โดย
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง
เจ้า เป็นเครื่องฝากของต้อนมันน้อยน้อยหั้นนะ
อา ของต้อนนะอ๋อ
ราคามัน
อย่างงี้นี่เอง เพิ่งรู้เลยนะ ผมก็นึกว่าทำขายกันเอง หรือว่าซื้อของฝาก แต่จริง ๆ แล้วอะเพิ่งรู้เลยว่า คนลาวที่อยู่ในเมืองฝรั่งอยู่ต่างประเทศก็หลาย
แม่นแล้ว
อยู่เยอะมาก อยู่อเมริกาก็เยอะ อยู่ฝรั่งเศสก็เยอะ ฉะนั้นเขาก็เลยเอาของพวกเนี้ยเอาไปขายต่อส่งออกนอกนั่นแหละ
แม่นแล้วส่งออกนอกก็มี
อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งผมเห็นเลยว่าการวางแสดงสินค้าอย่างเงี้ย เขาจะเห็นซึ่งกันและกัน
แม่น
แล้วเขาก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
แม่น ไอ้น้องสังเกตเห็นบ่ว่าอ่าอยู่บริเวณเลียบนี้เนาะจะมีบรรดาเมืองต่างๆ ซึ่งบางเมืองหั้นใช้เวลาในการเดินทางเกือบมื้อหรือว่าครึ่งมื้อ
โดย อืม
แต่ว่างานนี้เป็นการรวบรวมเอาทุกเมืองของทางแขวงจำปาสัก มาอยู่ใกล้กันเพียงแต่ขั้นล็อกเท่านั้น
อ๋อ อ๋อ
และก็ได้นำเอาสินค้าที่โดดเด่นของเมืองมาแสดง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเป็นการอ่าแสดงเนาะสินค้าที่โดดเด่นของในแต่ละเมือง
อืม
และผู้คนของแต่ละเมืองก็ได้โอ้ลมแม่นว่าสินค้าเป็นแนวใดแม่นนี่จะเป็นความหมายอย่างลึกซึ้งของงานของพวกเราที่จัดขึ้นในเทื่อนี้
มาจำกัน ลึกซึ้งนะเนี่ย ลึกซึ้งมาก อืม ไม่นึกเลย เพราะจริง ๆ แล้วผมเข้าไปในตลาดนัดทุก ๆ ที่ นึกว่าเขาเจ้าเพียงแค่ขายของแล้วห่วงอย่างเดียวว่าขายได้บ่ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย
บ่แม่น
อา อย่างงี้นี่เอง
แม่นเห็นบ่เพิ่นจะเยี่ยมชมกัน
เนาะ สบายดี <laughs> นี่จากบ้านไหนครับเนี่ย
จากบ้านไชสว่าง เมืองบาຈຽງ ແຂວງຈຳປາສັກ
อ๋อ บ บาเจียง อ๋อ ผมเคยไปแสงสว่าง นี่คือทำผ้าทอ ผ้าหัตถกรรม อา เออ ผ้าของเมืองนี้ของแขวงนี้ก็ดูแตกต่างนะ ก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วแต่ละแขวงก็จะมีลายต่างกันเนาะ
โดย แม่นแล้ว
อ๋อ คนธรรมดาก็จะรู้จักเลยใช่ไหม จะจื้อเลยใช่ไหมว่าเป็นของแขวงไหนแขวงไหน
แม่นแม่น
อืม
เขาจะแยกกันออก
โดย อา ขอบใจเด้อ
โดย
นี่บ้านบาเจียงเด้
อันนี้ก็สิเป็นของเมืองจำปาสักเลย
อ๋อ อันนี้เป็นของเมืองจำปาสักโดยสบายด
โดย สบายดี
สบายดี
ตัวนี้เป็นสินค้าของเมืองจำปาสักเนาะเจ้า อ๋อ มื้อนี้นำมาแสดงเป็นประเภทใดๆ
อืม
เครื่องแกะสลักมีเตาน้ำยาแล้วก็ครกน้อยเป็นเครื่องเอะอังโซ
เป็นของที่ระลึก
แม่น
ใช่ไหมฮะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาซื้อกลับไป
เจ้า เจ้า
ขอถามหน่อย อันนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นชุมชนที่ช่วยกันทำหรือว่าเป็น
เจ้า เป็นชุมชน
เป็นชุมชนเลยใช่ไหมฮะหลาย
แม่นเพราะว่าแม่นตั้ง
ๆครอบครัวช่วยกันทำ
แม่นเพราะในเขตบ้านนั้นเขา เขาสิแกะสลักพวกอันนี้
อ่า
เครื่องเศียรเครื่องอันนี้
อ๋อ
ปกติสิมีโอ่กับอันนั้นขันนำ
อ่าฮะ
แต่ว่าวางแสดงอยู่ทางวัดภูในมีหลายงานได้แบ่งกันไป
อ๋อใช่แล้วเพราะว่าที่งานที่ปากเซเนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะจัดขึ้นทั้งอาทิตย์ก็จริง แต่แบ่งกันไปคือปากซองก็มี
แม่นแล้ว
วัดภูจำปาสักก็มี
วัด ถูกต้อง
สนามกีฬาก็มีสนามแดงก็มี
แม่น
เพราะฉะนั้นก็เลยแบ่งแบ่งกันไปเพื่อไปโชว์
แม่นแล้ว
เจ้า
อ๋ออย่างนี้นี่เองสบายดี สวัสดีครับ อันนี้เนี่ยเป็นขีองดีประจำแขวงไหนเนี่ยเอ้ยประจำบ้านไหน
สบายด แม่น อ่าน ข้าพเจ้าชื่อบุญทวี ไชยวงศ์คำดีเนาะ
โดย
อยู่ในอันนั้นสังกัดอยู่ในกลุ่ม ODOP ของนครปาก
อืม อ่าฮะ
เป็นของดีเพราะว่าเราเฮ็ดจากอ่าไม้ก็แม่นเราปลูกมอนเลี้ยงมอนเนาะอันอยู่อยู่แถวเขตปากซองนี่แหละเพราะว่าเรามีต้นกาแฟมีต้นมอนหลาย
โดย อยู่ตรงปากซองนี่เอง
เก็บใบมอนมาเลี้ยงมอนด้วยแล้วก็สาไหมแล้วเราสิส่วนสีมันเราย้อมเองเนาะเป็นเอาจากพืชพันธุ์ธรรมชาติเรานี่แหละ
อ่า อันนี้นะ อืม โดย อ่าฮะแล้วนี่ล่ะครับ
แล้วก็ให้ชาวบ้านเพิ่นส่งบ่ต่างบ้านแต่ว่าจะเป็นอ่าสมาคมของของหน่วยงาน
อยู่ในบ้านเดียวกันหรือเปล่า
ODOP ของนครปากเซเราทั้งเบิดเลย
อ๋อ
เป็นหน่วยงานของภาครัฐเพิ่นส่งเสริม
อ่าฮะ โดยโดย
เจ้า
เพราะว่างานในในครั้งนี้เนาะเพิ่นก็สิเป็นการกระตุ้นเนาะสินค้าเนาะภายในสิแล้วก็เอิ้นว่าเป็นการกระตุ้นเรื่องของการตลาดแน่แล้วก็สิให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวขาย
เจ้า เจ้า
แล้วก็ทั้งผู้ประกอบการเนาะได้แลกเปลี่ยนพบปะโอ้ลมกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าอย่างต่างๆ งานนี้นี่นอกจากที่ว่าคนที่มาเที่ยวในงานนอกจากมาจับอ่าซื้อเนาะมาซื้อสินค้าแล้วบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้ประกอบการก็สิได้มีการโอ้ลมแลกเปลี่ยนกัน เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจก็ว่าแม่นหลังจากที่ว่าแม่น
อย่างนี้นี่เอง โอ้
เงียบเหงามาหลาย
เจ้า แล้วก็เป็นการส่งเสริมฝีมือ
โดย
แม่นถูกต้องสบายด
แรงงาน
สบายดี สบายดี
ี
อันนี้อะไรเนี่ยเหล้าขาว
รู้สึกว่าจะสนใจเป็นพิเศษ
ของ ผมได้กลิ่น <laughs> ได้กลิ่นอะไรหอม
ได้กินแม่นบ่
ๆ อันนี้เป็นของชุมชนเหรอฮะ ช่วยกันทำเหรอ
แม่นแม่น
กี่ครัวเรือนเอ่ย
มีทุกหมู่ หมู่บ้านเฮ็ดกันหมดทุกครอบครัว
อ๋อ
โดย บ้านผลิตแบบนี้เบิด
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือว่าแต่ละคนแต่ละแต่ละคนแต่ละงานฝีมือก็ช่วยๆกันทำใครถนัดอะไรก็ทำอย่างนั้น แล้วก็มารวมกัน คุณดูสิเห็นไหม ถ้าเราเข้ามาดูจะเห็นว่าแต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะมีของดีนะ แต่ละอย่างกันใช่ไหมฮะอ๋อ
นี่ก็เป็นเราโอรส
อันนี้เล่าโอดอปอ่า
แม่นมาโฆษณาจ้ะ
คนนี้เหรอ บ้านไหนเนี่ย
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์โอดอปนครปากเซเนาะ
ผลิตภัณฑ์
คันลาวเราว่าโอดอป
อืม
แต่ว่าเป็นภาษาไทยว่าโอท็อป
โดย แม่นละ
โดย
นะ
เราจะมีแบบอาหารการกินหลายอย่างเนาะ เหล้า เหล้าก็มีหลายชนิด จะเป็นแบบว่าเหล้า
อืม
เหล้าข้าวหอม ตัวนี้เป็นเหล้าข้าวหอม เหล้าข้าวไก่น้อยเนาะเจ้า
โดย อ่า แล้วก็แก่น้อย
เป็นโดยจะเป็นบองโสมบองหยัง
มันคือพันธุ์ข้าวนั่นแหละ
แม่น พันธุ์ข้าวเรามีหลายชนิดโดย
ใช่ไหมฮะพันธุ์ข้าวเพราะฉะนั้นพันธุ์ข้าวแต่ละข้าวแต่ละอย่าง
แม่น
มันจะเป็นรสชาติอีกแบบนึง
แต่ละอย่าง แม่นตัวนี้จะออกกลิ่นหอมหอม
จะหวานจะเมา เมาคือกันปะ
โดยหมายเมาคือกันเบิด แต่ว่ากินนี่แม่นเมาคือกันเบิดเลย
เนาะ ขอบใจเด้อโดยขอบใจ ลองมาดูเรื่อยๆเด้อ สบายดีครับ สบายดีครับ อันนี้อะไรนะ ส่งเสริมการผลิตกสิกรรม สินค้า ภูเพียงบริเวณ
เป็น อ่า ຊື່ເປັນຂອງອີຕູ້ສວນຂຽວ ເຈົ້າ ຊື່ ບໍລິສັດແມ່ນອີຕູ້ສວນຂຽວ
อื ม โดย
ທີ່ຢູ່ພູພຽງບໍລິເວນ
อื
ແລ້ວ ກໍສົ່ງເສີມການປູກແຕ່ທຳກະສິກຳຫຼາຍກວ່າ
ม อ๋อ
ແລ້ວເຮົາກໍ ມີທີ່ພັກທີ່ເປັນທຳມະຊາດກັບ ສວນ
โดย โดย อ่า
ເຮັ ດ ອ່າ ສົ່ງເສີມເລື່ອງປູກພິກໄທ ກຳລັງສ້າງເປັນກຸ່ມ
อ่า
ຜະລິດຕະພັນຂອງເຮົາມີພິກໄທ ໄທສົດແດ່ ແລ້ວກໍເປັນ
โดย อืม ครับ
ສຳເລັດຮູບ ເຈົ້າ
โอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดไม่มาวางสินค้าอย่างนี้ไม่รู้เลยนะ
ເນາະ
ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีอะไรดีบ้าง
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
เนาะต้องวางบ่อยๆนะ
ແມ່ນລະວະ
นะ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ
โดยขอบใจเด้อ
ຂອບໃຈ
ถูกต้อง
สบายด
สบายดี
สวัสดีครับ อันนี้จากร้านอะไรเนี่ย
บูธนี้น่าสนใจ
อันนี้น่าสนใจนะ
เพราะว่าถูกใจ
ຮ້ານຄຳສະຫວັນ ກະເປົາລາວປະຍຸກ
อ๋อกระเป๋าลาวประยุกต์
โดย คนลาวเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเลยโอ้ดูแตกต่างเลยเด้
โดย เป็นฝีมือของชาวบ้าน
อืม
เป็นฝีมือของประชาชน
เป็นเรื่องของชาวบ้าน
โดย ที่เราแบบส่งเสริม
อ่ะถือเลย โดย
ที่เราไปส่งเสริมให้เขาเจ้าเฮ็ดให้ เฮ็ดมาจากมือแบบงาน งาน handmade เลย เฮ็ดมาจากหวายแล้วก็มีติ้วไผ่แล้วก็หวาย โดย
โอ้นี่ คิดเองหรือเปล่า หมายถึงว่ารูปแบบประยุกต์ความเป็นลาวแล้วให้ออกมาเป็นแบบทันสมัยอย่างนี้
โดยแม่น
แม่น
เนาะช่วยกันคิดกันเองเก่งนะเนี่ย
ประยุกต์ออกมาโดย
เก่งเลยนะ ให้สีแล้วก็วัสดุจริงๆ วัสดุของลาวที่เราเห็นเห็นมานั่นแหละ
แม่น ตัวนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายต่ำของคนลาว
แม่น
อ่า
อืม
แล้วเอามาผสมกัน
แม่น แล้วใช้
โดย
หลาย ๆ
มือหยิบ โดย
อืมถามหน่อย สมมติอันนี้ที่ผมถือมาเนี่ย ใบเนี้ยใบละเท่าไหร่
ตัวนี้บ่ ตัวนี้แปดแสนห้าสิบพัน
แปดแสนห้าสิบพันก็อยู่ประมาณสักพันสองร้อยบาทพันสามร้อยบาท
โดย
ก็บอกแพงเด้
ก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าเฮ็ดด้วย
นะ
ด้วยมือแม่น
มือ
โอ้ ข้างในนี่มีสวยๆเต็มเลยนะ
โดย
ถูกใจหลาย เดี๋ยวสิมาแวะเด้อ
โดย
โดย
เอาไว้ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจเด้อ อืม อย่างนี้นะผมว่านะ ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้ว แต่ถ้าเกิดประยุกต์ให้ใช้กับทุกคนให้ได้ใช้เนี่ย
โดย
ก็จะขายง่ายขึ้นนะ
แม่นแล้ว เขาเอิ้นว่าเป็นการยกระดับเนาะ สินค้าขึ้นมาให้มีคุณค่า
เนาะ
โดยเฉพาะแม่นสินค้าที่ว่า อ่า เฮ็ดด้วยมือ ด้วยชาวบ้านจั่งซี้
โดย
มันจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเฮ็ดด้วยใจ แล้วมันจะมีคุณค่าเวลาที่ว่าเราซื้อไปเนาะ
อืม
นอกจากที่ว่าเป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์แล้ว ก็ยังเฮ็ดให้
โดย
อ่า เขาเอิ้นว่าประชาชนเนาะได้มีอาชีพ แล้วก็ภูมิใจใน
อืม จริง
ฝีไม้ลายมือของเขาเจ้าเฮ็ดออกมา
เนาะ จริงเลย อันนี้จากบ้านไหนเนี่ย
บ้านไหน สะพาย
บ้านสะพาย
บ้านสะพาย
อ๋อ
เมืองชนะสมบูรณ์
โอ้ บ้านนาสมบูรณ์อ๋อ
จ้า
นี่แบบเห็นนี่ละเอียดมากๆเลย ใส่เส้นทองหรือเปล่าเนี่ย
ใส่ทอง
เนาะ
ไหมทอง ไหมทองโซไหมทอง
ไหมทองเหรอ แบบวาวมากเลยอ่ะ
ตำอยู่ที่สะพายบ้าน สะพาย
อ๋อ
ก็สะพายเลย แขวงจำปาสัก
งามเด้อ ชิ้นนี้เท่าไหร่อ่ะ
สามแสนแปด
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 โอ้
ห้าร้อยกว่าห้าร้อยไปบาท
ทำไมถูก ห้าร้อยกว่าบาท โอ้ ผืนนี้ห้าร้อยกว่าบาท
ถือตัว
ถูกมากเลย
ถูกมากห้าร้อยกว่าบาท
ตำเองแม่นบ่จ๊ะ
โอ้ แม่นตามเอง
โอ้ยผมก็นึกว่าใส่เส้นทองนี่ผืนเป็นพันเด้เนาะอ่า อันนั้นเป็นผ้าไหม ส่วนนี้เป็นผ้าฝ้าย อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึงนะ
แม่น
การจักสาน
สังเกตเห็นบ่แม่นต่างกันบ่
เนาะ คนละบ้านจะต่างกันเลย
คนละเมืองเลย
คนละเมืองเลย อ๋อ <laughs> เลยขอบใจเด้อ
ใจหลาย ๆ
นี่เอง คุณ ถ้าคุณอยากจะมาที่จำปาสัก ครบเลย บูธเดียวนี้ไปครบเลยนะเนี่ย ว่าจะไปที่ไหน
ใหญ่ให้
นี่แจกฟรีเลย อ๋อ เป็น information ให้ทุกคนโห มีเล่มนี้นะ ลึกเข้าไปอีก
แจกให้ฟรี
โอ้สุดยอดเลย
ขายได้หลายเลย
อ้าว
สวัสดี
สบายดี เจอได้บอคนนี้ เมื่อเดือนที่แล้วได้ไปเที่ยวกัน ห้าวันเต็มๆ บุกทั่วปากเซเลย นี่เลยแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวทวทของแขวงจำปาสักนะฮะ
จ้าจ้าสบายดี
แล้ววันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือวันเปิด
โชคดีโชค
นี่ ถ้ามีที่ใหม่ๆ อย่าลืมเรียกกันอีกนะ
ได้ได้ได้ จะอาศัยทั้งสื่อของท่านใส่บริการเต็มที่ ปี 2024
ได้ของดีเด้ เป็นสินค้า
คือง่ายๆเลย อ่า โซนนี้ก็จะเป็นโซนสินค้าหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์ ODOP แล้วก็สิมีโซนสินค้า อ่า เครื่องใช้ทั่วไปเนาะ แล้วก็เครื่องอยู่เครื่องกิน
อ่า
อยู่ทางด้านนั้นก็จะเป็นประเภทอาหาร
อ๋อ
พวกเราก็จะได้แยกเป็นโซนเป็นโซนกัน
หิวแล้วล่ะ เราไปดูอาหารกันไหม <laughs> เมื่อวานนะ แซ่บมากเลย ไปดูกันซะหน่อย
ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่นี่เลยหน้าบูธของธนาคารพัฒนาลาวหรือว่า LDB Bank
โดย
ซึ่งอยู่ในนี้ก็สิมีอยู่ 3 บูธด้วยกันเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นบูธของ EasyGo เนาะ
อืม
ออมคำผ่านดิจิตอล
อ่า ใช่ ผมได้ไปร่วมเปิดงานคำดิจิตอลด้วยนะ
โอเค
อ่า
เห็นอยู่
นะอ๋อแล้วก็มาเป็นเป็นของของการลงทุนแล้วก็การฝากเงิน
โดย โดย แม่นแล้ว
การใช้จ่าย
แน่นอนเนาะ LDB Bank ของพวกเราจัดให้เนาะ สำหรับผู้ใด
อือฮึ
เนาะที่ว่ามาจับจ่ายซื้อขายสินค้าอยู่ภายในงานเนาะ ที่ว่ามีการสแกนจ่ายเนาะ ผ่านทางแอป
โดย
LDB Trust เนาะ
อือฮึ
จะ อ่า จ่ายผ่าน QR Touch Pay ของพวกเราเนาะ
อืม
1 ล้านกีบ นำเอาใบบิลมาแลกรับของรางวัลได้ภายในงานเลย
ใช้จ่าย 1 ล้านกีบ
แม่น
เอามาแลกของรางวัลได้อ๋อ
แม่น เป็นคอลเลกชันพิเศษ
อ่า แล้วก็ได้ข่าวว่าทุกการใช้จ่ายโดยการสแกน Trust Pay เนี่ย ก็ลดราคาด้วยเหรอ
ถูกต้อง มีแคชแบ็ก มีส่วนลดอีก
ส่วนลดอีก
แม่น มีส่วนลดภายในงานอีก
ทั้งลดทั้งให้ของเลยเด้
แม่นแล้ว ถือว่าคุ้ม ได้จัด ໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວນະຄອນປາກເຊ
เนาะ โดย
ແລະກະບັນດາແຂວງໃກ້ຄຽງທີ່ມາ.
นะ เพราะฉะนั้นนะคุณ จากวันนี้ถึงวันที่ 25 นะ คุณมาเปิดบัญชี LDB ได้เลยนะ ฟรีนะ ได้บัตร ATM ก็ฟรี
ແມ່ນແລ້ວ.
มาเที่ยวซื้อตั๋วคอนเสิร์ตก็ลดครึ่งราคาอีก
ຖືກຕ້ອງ 50%
50% อีก
ແມ່ນແລ້ວ.
ใช้จ่ายในงานได้ส่วนลด
ແມ່ນແລ້ວ.
แถมยังได้ของกลับบ้านอีก
ແມ່ນແລ້ວ ໄດ້ຄໍເລັກຊັນພິເສດ ເອີ້ນເລີຍວ່າກ້າວຂາເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່ມີຜິດຫວັງ.
LDB นี่แบบว่าใจป้ำมากๆ <laughs> ให้ ให้กับให้เลยเด้
ແມ່ນແລ້ວ ມີແຕ່ໃຫ້ກັບໃຫ້.
ให้กับให้เลยนะ
ແມ່ນແລ້ວ ເພາະເວລາທີ່ວ່າເຮົາເຫັນ ອ່າ ລູກຄ້າເນາະ ຫຼືວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ວ່າມາທ່ຽວໃນງານບຸນຂອງພວກເຮົາກັນແລ້ວ ນອກຈາກທີ່ວ່າໄດ້ດົນໆເນາະ ຈະໄດ້ມີງານດີໆແບບນີ້ຢູ່ທີ່ນະຄອນປາກເຊ ແລ້ວພວກເຮົາໄດ້ໃຫ້ການບໍລິການທີ່ດີເນາະ ແລະກໍຈິງໃຈໃຫ້ກັບລູກຄ້າ ໄດ້ເຫັນຮອຍຍິ້ມລູກຄ້າ ໄດ້ເຫັນຮອຍຍິ້ມຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ ມັນກໍເປັນຂອງຂວັນອັນໜຶ່ງ ຫຼືວ່າເປັນກຳລັງໃຈອັນໜຶ່ງໃຫ້ກັບພວກເຮົາ.
จริง จริงเลย ขนาดผมอยู่ข้างๆ ผมก็ยิ้มตามเลยนะฮะ <laughs> นกเอี้ยงนี่งามหลาย
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ເຈົ້າ.
ก็คราวหน้านะครับ ถ้าเราจะไปไหนเนี่ย ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง ThaiLao together ครับ ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.